คลิปนี้นะคะ Mentor จีจี้หยิบยกใน สามคำสอนอันทรงพลังของคุณอับราฮัม ฮิกส์มาให้พวกเราค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษสำหรับวันอาทิตย์นี้นะคะ ซึ่งสามนะคะคำสอนตรงนี้ที่คุณอับราฮัม ฮิกส์นะคะมอบให้กับโลกใบนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ใช้กับนะคะทุกๆคนบนโลกใบนี้แล้วเกิดผลลัพธ์ในทางที่ดีค่ะหนึ่งนั่นก็คือต้องการสิ่งใดนะคะในเรื่องราวของคำพูดจงใช้คำพูดนั้นให้กับตัวเองค่ะ นั่นหมายความว่าจงเลือกใช้คำพูดที่ทรงพลัง หรือเป็น the best self talk ให้กับตัวเองบ่อยๆค่ะ แล้วพลังเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองอย่างมหัศจรรย์นะคะ Mentor จีจี้จะยกเป็นตัวอย่าง เช่นคำว่าฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือ ลองใช้บ่อยๆนะคะ จิตใจของคุณจะอุ่นใจขึ้น เพราะมันเป็นเรื่องของการสั่งพลังงานว่าตัวเราต้องการมีความสุข ต้องการความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือให้เกิดเป็นคุณสมบัติของตัวเราค่ะ ข้อที่สองนั่นก็คือกฎ สิบเจ็ด วินาที ซึ่งกฎนี้เป็นกฎเหล็กนะคะ เป็นกฎทองคำฝังเพชรให้กับทุกๆคนได้เลย เมื่อไหร่ที่นะคะต้องการให้สิ่งใดเกิดขึ้นกับชีวิตเราจงนะคะอยู่ในสภาวะความรู้สึกนะคะจินตนาภาพเห็นในสิ่งนั้นในหัวของเราอย่างเข้มข้นอย่างน้อย สิบเจ็ด วินาทีนะคะ เพราะคลื่นพลังงานความเข้มข้นของสภาวะอารมณ์ที่มีความปรารถนานั้นน่ะมันจะส่งขึ้นไปสนามพลังงานวอร์เท็กซ์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของทุกๆความเป็นไปได้นะคะ เมื่อไหร่ที่ใครเชี่ยวชาญในการสร้างนะคะความรู้สึกที่ตนเองปรารถนาไม่ว่าจะสิ่งใดก็ตาม รวมทั้งเรื่องสุขภาพด้วย เพราะเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องที่นะคะมีความจำเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิตของเรา ถ้าปราศจากเรื่องสุขภาพที่ดีแล้วนะคะ เราจะไม่มีพลังในการที่จะทำสิ่งใดเลย อันนี้ข้อสำคัญมาก แล้ว Mentor จีจี้ผ่านในเรื่องการใช้พลังนะคะในการเยียวยาสภาวะของนะคะการปวดหัวใจข้างซ้ายในวันนี้เมื่อเช้านี้เองค่ะ ด้วยการที่เชื่อในเรื่องกฎ สิบเจ็ด วินาที ส่งพลังความรู้สึกจนจินตนาภาพเห็นสุขภาพที่แข็งแรงของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในวันนี้นะคะ แล้วก็ส่งพลังไปสู่สิ่งที่ตนเองศรัทธานะคะ แล้วเชื่อมั่นเชื่อใจพร้อมที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ พลังงานเป็นสิ่งที่สวยงามมาก ถ้าเราใช้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราทุกคนจะได้รับพลังงานความเป็นไปได้อย่างมหัศจรรย์ ทุกๆคนไม่ต้องกลัวพลังงานของตัวเองนะคะ ต้นตอกำเนิดของชีวิตเรา หรือจุดกำเนิดของพลังงานในชีวิตเราเป็นผู้สนับสนุนให้เราใช้ชีวิตอย่างสง่างาม และประสบความสำเร็จกันทุกๆคน นี่คือเป็นสิทธิของพวกเรา เมื่อไหร่ที่ใช้นะคะกดนะคะ สิบเจ็ด วินาที ถ้าอยากมีความเข้มข้นอย่างเชื่อใจว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอน ก็ใช้ความเข้มข้นที่นะคะเป็น double หรือเท่าตัวก็คือ สามสิบสี่ วินาที หรือ ห้าสิบเอ็ด วินาที หรือ หกสิบแปด วินาที ซึ่งหลักการในการที่จะทรงพลังนะคะในการที่ใช้สภาวะอารมณ์นะคะที่ต่ำไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด วินาที นี่เป็นเรื่องราวที่พวกเราต้องฝึกและทักษะ สิบเจ็ด วินาทีถ้าผ่านได้จงสร้างความเข้มข้นให้มากเท่าตัวและผลลัพธ์จะเกิดกับชีวิตเราอย่างมหัศจรรย์มากมายทีเดียวเชียวนะคะ ส่วนข้อที่สามนั่นก็คือในสิ่งที่นะคะจงโฟกัสในสิ่งที่ต้องการค่ะ เรื่องราวของการตั้งเป้าหมายและการโฟกัสนั้นเป็นสิ่งที่จะเป็นทิศทางนะคะเหมือนกับที่เรากำลังเล็งเป้านะคะในการยิงธนู ถ้าเรานะคะไม่เล็งเป้าไปสู่จุดหมายปลายทาง การยิงธนูของเราก็จะสเปะสปะค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีเป้าที่ชัดเจนการฝึกเล็งนะคะในการยิงธนูมันจะทำให้เราใจจดใจจ่อในการที่จะทำให้ธนูนั้นไปสู่เป้าหมายได้อย่างทรงพลังมาก ดังนั้นในชีวิตเราก็เฉกเช่นเดียวกัน จงนะคะมีการโฟกัสเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะตั้งในเรื่องราวของเวลาเหตุการณ์สถานการณ์อะไรให้ชัดเจนอย่าสเปะสปะค่ะ นี่คือสิ่งที่คำสอนของนะคะผู้นำระดับจิตวิญญาณในยุคนี้สมัยนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นหลักฐานตัวเป็นๆให้เราได้เรียนรู้ในวิชาที่ในห้องเรียนไม่มีสอน แต่ชีวิตเราจำเป็นต้องใช้ แล้วเมนทอร์จีจี้ก็หยิบยกนะคะมาเป็นของขวัญของฝากให้พวกเราในวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จด้วยความรักและปรารถนาดีค่ะ